เอาเต็มเป๊ะ
รุ่นมาแล้วรถไฟ
รถไฟมาแล้ว เป๊ะมาก อันเนี้ย BTS เด็กๆมาม่าพาโทนี่นั่งอยู่นะเนี่ย
แล้วก็นั่งรถไฟมาลงที่สถานีช่องนนทรีนะคะ แล้วก็เดินไปทางออกที่ 3 ค่ะ จะเชื่อมเข้าตึกมหานครเลย เดินทางไม่ยากนะคะ ตอนนี้เราก็มาซื้อตั๋วเข้าชมวิวที่ตึกมหานครกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นราคาตั๋ววันธรรมดาค่ะ
ไม่มี
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ โชว์ ticket นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมตึกมหานครกันค่ะ โดยก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เราก็จะมีแพ็กเกจถ่ายรูปด้วยค่ะ เราสแกนเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวไปรอรับตอนด้านที่เราจะออกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปแล้วค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศข้างทางเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เขาทำดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะขึ้นลิฟต์กันแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ก็บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลย
ไม่แต่อันเนี้ยมันจะเป็นลิฟต์ไว มันจะเป็นลิฟต์ไว
It was super scary. I thought I was gonna die.
No yeah
ไอ้ตึก
ที่โซ
63
อ่ะ
อะไรนะ
ที่โซไง
โอ้ยสูงว่ะ
My goodness Anthony ดูปะ
สูงลง
<laughs>
สูง ขาวอ่อนเลย
จริงปะ
You know what? I kind of want to take the stairs down.
ตรงไหนคือตรงไหน เขาถึงบอกว่ามากลางคืนจะสวย
นี่โรงแรมเชอราตันอยู่ไหนใช่ไหมคุณเห็นป่ะ อันนั้นแชง
เอ๊ะอันนั้นที่เราเคยไปกัน
แต่อันนั้นแชงเดี๋ยวกันเชอราตันมันเห็นป่ะ คือกระจกอันนั้นสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมที่เป็นแฉกมาแล้วเป็นปีกลม
เออที่เคยไปกิน
ก็คือถ้าเชอราตันถ้าเราพักตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรือล่องเจ้าพระยา
ที่เคยไปกินกับพวกพี่น้องพี่พงษ์ปะ ที่พี่เคยไปกินกับเสืออะ
ไม่ใช่อันนั้นฝั่งหนึ่ง อันนั้นอีกฝั่งนึงฮิลตันฝั่งตรงข้ามเห็นไหม
เออเออ ที่แล้วที่ไปกินกับเสือไง
We're taller than anything, right?
อ่ะโทนี่ลองเดินดูรอบๆ อันนี้มันสูงสุดปะเนี่ยตึกหุ่นยนต์ อันนี้บ้านน้องมาอยู่ตรงเนี้ย นี่ตึกหุ่นยนต์ ดูสิแอนโทนีตึกหุ่นยนต์เห็นปะ เป็น robot สีน้ำเงิน
No.
พี่นี้เดี๋ยวเราไปซื้อ magnet เราเห็นแล้ว ป๊า ป๊าป๊ารู้ทิศไหม
จริงๆไม่เห็นมุมทั่วแบบพอพี่มองปุ๊บรู้เลยว่าตรงไหน
ก็ใช่ไง เฮ้ยแต่โตเกียวทาวเวอร์สูงกว่า
เหรอ
อันนี้มัน314โตเกียวทาวเวอร์333เมื่อกี้เนี้ย
ลาโอแปลว่าสูงเราต้องไป
เออรู้อยากไปอ่ะ เฮ้ยนี่วัดอะไรอ่ะ
วัดหัวลำโพงไงเพราะพี่ก็นั่งอยู่ในที่วัดหัวลำโพงนี่หว่าแล้วนู่นเนี่ยเพราะเนี่ยคือสนามม้าตรงนั้นน่ะสยาม
หัวลำโพง
โนโวเทลสยามใช่ไหมแล้วตรงนั้นน่ะ
พี่ไอ้โดมโดมสีทองอ่ะมันอะไรวะ
บ้านแพท นะ
ไอ้โดมโดมสีทองอ่ะ
ประตูน้ำไง
โรงแรมอ่ะ
ประตูน้ำอ่ะ
ประตูน้ำเหรอ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเลยไปตรงนี้เซ็นทรัลเวิลด์โดมประตูน้ำไงโดมทองนี่มันสองข้างอ่ะแพลตินัมอ่ะ
อืม อืมเออเมื่อกี้มันก็มีโดมโดมอีกโดมโดมหนึ่ง
เออ
อันนั้นสีลม
โดมแพลตินัม และนั่นคือใบหยกไงสูงๆไงเห็นไหมที่เป็นวนๆเนี่ยอันนั้นคือตึกใบหยก
อ๋อ อันนี้สูงกว่าใบหยกปะ
อันของอันนี้มันสูงกว่าไง เมื่อก่อนตึกนั้นจะสูงที่สุด
อืม นี่คอนโดอะไรก็สูง
อันนั้นวัดอะไรอะปา
นี่กำลังดูว่าใช่วัดพระแก้วป่ะไม่น่าใช่แต่รู้มันอยู่
ไม่น่าจะติด ไปต่อไปต่อ
ฮะน่ากลัว เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆกระจกยังกลัวอ๋อนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ ทางนี้เรากินกลางวันไม่ได้เหรอเอ้ยเราก็มากินกลางวันได้นี่
เรากินอะไรอ่ะ
นั่งกินเล่นๆดิงตองดิงตอง
ได้หมด ได้พี่ก็ลองดูร้านมันเขาว่ามันมีหลายร้าน
โอ้ยกูจะ
เฮ้ยแต่พี่ต้องไปเล่นเกมด้วยนี่ว่ะ
อ๋อแล้วคนก็เลยขึ้นมาเดินตรงนี้
โอ้ร้อนมาก อ๋อ เฮ้ยจริงๆ โอเค
เอาไว้กัน จะไม่มองจะไม่มอง จะไม่มอง จะไม่มอง
ฉันมองอยู่ได้
หนึ่งหนึ่งสอง
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของตึกมหานครรูฟท็อปด้านบนค่ะ มองไปจะเห็นเลยนะคะว่ามีเมฆฝนนะคะเทลงมาค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ค่อยลงไปนะคะ ชมบรรยากาศไปก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่เหมือนเป็นร้านอาหาร
อ่ะแล้วร้านอาหารอ่ะ
ไม่รู้ว่า
อ่ะแล้วร้านอาหารเข้ายังไง ต้องไปขึ้นลิฟต์อีกตัวหนึ่งแน่เลย โทนี่เขาบอกเขาเจ็บหู
จาก rooftop ด้านบนนะคะ เราก็กำลังจะหาทางเพื่อที่จะเดินลงไปที่ชมวิวนะคะ ในชั้นที่มีขาย magnet ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาทางออกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาตรงชั้นที่มีขาย magnet แล้วก็เป็นจุดชมวิวอะนะคะ นี่ขนาดห้องน้ำนะคะ วิวยังสวยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวลงลิฟต์กลับไปด้านล่างกันแล้วนะคะ
เออ
ดูได้มันไม่เห็นมีอะไรเลย
โทนี่ต้องกลืนน้ำลายแล้วก็อ้าปาก
Yeah, you have to swallow your okay เจ็บหูไงเขาเลยไม่ยอมลง
เออ
ใช่คือน้ำลายตลอดครับผม
What a delicate thing. Yeah.
มันคือแบบเร็วสุดเลยใช่ไหมหรือว่า
อย่างนี้พี่ขึ้นลงชินบ่อยไหม
ใช่ ไม่ชินแต่ก็กลืนน้ำลายไปเรื่อยๆมันก็ดีๆแย่ๆไปเรื่อยๆครับสลับสลับกัน
เหรอ
เหมือนแบบเหมือนกับขึ้นเครื่องบินอะไร
ใช่
เหรอ
เงี้ย
ชั้นสี่ครับผมทางออกเดี๋ยวเลี้ยวขวาได้
โอเค
เขาบอ
เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
กว่ากี่วินะสี่
อ่ะประมาณภายใน 50 วินาทีครับผม
50 วิ
50 วิ
ใช่
อ๋อ
ลิฟต์ลงไวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกกันมาแล้วค่ะ และแล้วที่ตึกนี้นะคะก็เหมือนกับดิวตี้ฟรีเลยค่ะ มีขายของนะคะ รวมถึงตอนนี้เราก็มารับรูปที่เราถ่ายกันไปตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมตึกนะคะ นี่ก็เป็น
เฮ้ยเครื่องอวกาศ
รูปภาพนะคะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็เรียกว่าเขาก็จะมี
แพง
ขายของคล้ายๆกับดิวตี้ฟรีที่สนามบินเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยค่ะ แล้วก็เดินชมกันไปอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกค่ะ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นเล่นเครื่องเล่นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อครับ
คุณฟ้าทำอะไรนั่นน่ะ
ป้าฝากถือหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชื่อช่อง
Saleeya Mama Mia.
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
Whee!